I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดีครับ วันนี้เทพื้นตรงวัดสิงห์ทองครับ เก้าสิบคิว มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย จอดรออยู่สามคันแล้ว อันนี้มาลงใหม่เหรอ
มาลงใน โอ้ยนี่มันแน่น
แม่นบ่ย่างไปยังนวมนามอยู่ทางในอ่ะ
จะไปเสียบเบื้องนอกเล็กเสียบเบื้องนอกเบื้องเขาจะมองอ่ะ เนี่ยเนี่ยดินไม่นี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 ่
เอาออกหมดเลย เอาดินเอาถึงดินแดงอ่ะ
อะไรเออนั่นแหละ
แล้วจานเตี้ยทำไมวิ่งกลับบางบัวทอง
ยางรั่ว รถไหนยางรั่วรถรั่ว
ก็ ก็เตี้ยเลย
จับไปเลย
อย่างหัว
มันไม่ว่าท่านพังแล้วก็เขาได้แล้วเหยียบได้ ล้อนึงมันจมล้อนึงมันอยู่จะสีเนาะ
อย่างหัว
เออ
ก็เพราะมันจมหรือเปล่า
เออ อันนี้ก็ไล่ก็แต่เตี้ยนี่ เอาเงินหนีก็เตี้ยนี่
คันแรกมายางรั่ว พอยางรั่วมันก็เหลือล้อเดียวใช่ไหม เออ โอ้น่ะจอดรอกันเต็มเลยรถพ่วงวิ่งเยอะด้วย ใครเอามา
ไม่ไม่ไม่ต้อง
นี่เนี่ยเนี่ย
เลย
ไอ้นี่มันลื่น
ไม่ไม่ อันนี้มันมาห้าคิวมันหนักเกิน
เอาสี่ เอาสาม
ฮะ สาม
ห้า
เนี่ยสามเหรอ
สี่ห้าแล้วนี่
เออมันต้องโหลดมาทีละสาม ถ้ามาห้า รอบสองนี่ก็ไปไม่ได้อีก
เดี๋ยวดูดินนี่ก่อน
เออลองลองลองดูนี่ก่อน
ดูดินแดงก่อน เพราะนี่มันจมแค่ดินนี่นี่อ่ะดินมันเทใหม่
มันนี่
เอาไปดิ
มันหมดแล้วรถยิ่งยิ่งแรงยิ่งแรงรถคันนี้
ไปดิ
เนี่ยมาใส่อย่างก่อนไงนี่ ดันเลยป่ะเนี่ย ดันกันเสีย เดินนะ เออเออ เดินหน้ารอบนึง เดินหน้ารอบนึงแล้วล่ะ มันตรงเลยเนี่ย เดินหน้าไปใกล้ๆโบกรถโบกรถ โบกรถโบกรถ เออ พอพอพอ พอแจ็ค แจ็ค เอาออกหน่อยนึงก่อน มิดแค่เลยพี่น้อง
แมคโครดันหน้าไป แมคโครดันข้างหน้า
เอาล่างมาปล่อยปูนออกก่อนปล่อยปูนออกจากสองคิ้วเนี่ยล่างเงาเนี่ย เออบอกเพิ่นออก ปล่อยปล่อยออกสักครึ่งหนึ่ง ไม่ปล่อยไม่ขึ้นหรอก
ยี่ห้าตัน
ยี่สิบห้าอะไรเฉพาะ ปูนติดหลังใบก็สองคิวแล้ว
เนี่ยมันดันเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ว่าดันใจแล้วเนี่ย
โอ้ยมันจมข้างซ้ายบุญนะมิดล้อบุญ
มันมีข้อพูดกลางกลางออกนี่ไปได้ให้ไปได้
ล้อออกหมดเลยเนี่ยเราเอาก้อนใหญ่ๆมาใส่
เนี่ยมันติดมันดันเนี่ยมันโดดเงี้ยมันโดดไปเลย
รถมันแห้งอยู่
รถแรงเข้าไปได้แล้วรถเราจะเข้าได้
เออ
ไหนกลับแล้ว
แล้วทำไมไม่เอาฮีโน่มา ฮะ
ทำไม่เป็น ได้ฮีโน่ที่สามสิบตันเลย
เออ
ฮีโน่เกียร์มันเยอะ
เกียร์มันเยอะขี้เกียจเข้า
เกียร์มันเยอะ สโลว์สเลออะไรอีก
เดี๋ยวจะถอยให้ดูฮีโน่นะ
นี่
ให้เข้าก่อนไหม
แล้วแต่อยากเข้าเข้าเลย
<laughs> วันหยุดด้วยแล้วเนี่ย ถ้า
อ่ะนะเอ๊ะเมื่อวานบอกว่าหยุด
ก็พูดไปงั้นแหละเห็นงานมันเยอะก็มาวิ่งไง
พรุ่งนี้เราพักหยุดบ้าง
แต่วันวันศุกร์หยุดเนี่ย ใจเย็นหัวหน้าใจเย็น เติมน้ำให้เขาใจเย็น เอ๊ะจะเรียกไปไหนหัวหน้าเนี่ย
อะไรเติมน้ำเหรอ เติมน้ำ แล้วบอก เขาหมายเติมน้ำ
นะ เอาออกแค่สองคิว ออกสองคิวเหรอเดินนามาหรอ พุ่งร่องร่องทางมึง บ่ออกมันบ่ขึ้นหรอก
ผู้ใดมันรูดไปหัวหน้า
แผงแง่เจ้ามันสิพังอ่ะ
เออ
ค่อยร้อนหน่อย
เอารถหรือยังเนี่ยฮะ
ฮะ
เอารถเหลือสามคิวยังเนี่ย
ยังเติมน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันต่อไปอ่ะ
ไม่รู้มาฮะ
อืม ผมดูแล้วลุงเกี้ยเข้าไปเมื่อกี้นี่มันจมดาวแล้ว คันที่สองจมแน่ๆ ไม่ได้เข้าจะรอดไหม ได้ ได้เข้าปุ๊บ
เนี่ยมันติดเนี่ยมันติดพวกก้อนใหญ่ๆเนี่ย ติดใต้คานเนี่ยติดล้อหน้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้ เขากำลัง เขา ลงปาดหน้าก่อน
ผู้จัดการมาแล้วผู้จัดการ
มันจอดตรงนี้มันโยกไม่ได้นะ
เดินหน้าก็หน่อยถอยถอยบิดขวาหน่อยหน่อย เดินขึ้นไปให้กั้นรถหน่อยนะพี่เดินหน้าไปไกลๆเลย นู่นน่ะคลองนู่นน่ะ เออ ถอยขึ้นล่าขึ้นล่า ถอยตรงเลยป่ะเนี่ยขึ้นล่า เดินหน้าแม่มันพ้นเลยเลย เออเดินหน้าแม่มันพ้นให้มันขึ้นนี่เลย
โอ้ จะคุยคุยอีกเรื่อง
เออ
มันขึ้นไม่ได้แล้วปัก เดี๋ยวแม่โคดิ
เออแม่โคเขาได้ดึง โอ้ถอยสลิงใหม่เลยเหรอผู้การ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนครับเอาสลิงลากเข้าเลย เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับผม